ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นตัวเองตากผ้า ฝันเห็นตัวเองตากผ้าแปลว่าอะไร มีคนวางแผนการร้าย คิดจะเข้ามาเพื่อปอกลอกทรัพย์สินเงินทอง นี่คือนายพรานวางกับดัก แต่หมีมันรู้ทัน คุณเป็นคนที่มีความสุข คุณเป็นคนที่มีความสุข ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ตอนนี้มีคนที่กำลังมีปัญหาชีวิต คุณน่ะมีความสุขดี แต่มีคนที่กำลังมีปัญหาชีวิต เขากำลังวางแผนจะมาปอกลอกทรัพย์สินเงินทองจากคุณ หลังจากนี้จะมีคนไม่ดีเข้ามาตีสนิท หลังจากนี้จะมีคนไม่ดีเข้ามาตีสนิท เพราะนี่ไพ่โจร คุณต้องระมัดระวังการติดต่อสื่อสาร ให้ระวังถูกหลอก ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณควรจะเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับบ้าน ขยันทำงานจะเป็นประโยชน์กับตัวเองมากกว่า ให้คุณเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับบ้าน ขยันทำงาน แล้วชีวิตของคุณน่ะจะมีความเจริญก้าวหน้า ให้คุณเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับบ้าน ตั้งใจทำงาน ตั้งใจหาเงิน สิ่งนี้จะทำให้คุณประสบความสำเร็จและมีความก้าวหน้าในอนาคตแน่นอนค่ะ เลขนำโชค 196 196 ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ